คุณปริยากมลครับ
อ้าว เป็นยังไงบ้างคะเซอร์ไพรส์ไหมคะ
คือ วันนี้ภรรยาผมมาด้วยนะครับ
อ้าวก็ดีเลยสิคะฉันจะได้ไปขอบคุณที่ขายหุ้นให้
เดี๋ยวครับ คือ ผมยังไม่ได้บอกเธอนะครับเรื่องขายหุ้นนะฮะ
อ้าว หมายความว่ายังไงคะ
คือคุณเพนเนี่ยเขาไม่สนใจพวกงานเอกสารอะไรทั้งสิ้นนะครับเขาปล่อยให้ผมทำคนเดียว
คุณก็เลยเอาเงินที่ฉันซื้อหุ้นเก็บไว้เอง
ผม ผลักไปเป็นเงินปันผลแล้วก็ผลกำไรครับแล้วก็เอาเข้าแบงค์ไว้แค่นี้คุณเพนเขาก็พอใจแล้ว
แน่ใจ
มันก็เรื่องของผมนะครับ
ใช่ค่ะมันก็เรื่องของคุณแล้วถ้าฉันเจอภรรยาคุณนะคุณให้ฉันทำยังไงจะให้โกหกเธอว่ายังไงคะ
คือ คุณ อย่าเพิ่งบอกนะครับว่าวันนี้คุณมาประชุม
สวัสดีค่ะคุณเพ็ญพัก
คุยเรื่องอะไรกันเหรอ ท่าทางสำคัญนะ
ไม่สำคัญอะไรมากหรอกค่ะ คือว่าอุ๊ย ขอโทษนะคะ
คุณมาทำไมเนี่ย
อ๋อ ฉัน มหาสนัยค่ะ คุณตระกูลคะขอตัวก่อนนะคะ ยินดีที่ได้พบค่ะ อุ๊ยตายแล้วอย่าลืมนะคะที่นัดทานข้าวกับชักกาสนัยเอาไว้วันนี้เราสองคนจะไปกิน
ขอตัวด้วยนะคะ เรามีนัดแล้วค่ะ
อ้าว ก็คุณตระกูลบอกว่ากลางวันว่างนี่คะ
คุณตระกูลพูดอะไรไม่ต้องเชื่อหรอกค่ะ บางครั้งฉันกำหนดไว้แล้วแต่เขาไม่รู้
ว้าว ดีใจจังเลยค่ะที่เห็นผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้าแบบนี้ คุณตระกูลคะคุณตระกูลทันสมัยมากเลยนะคะที่ยอมเป็นช้างเท้าหลัง
ขอตัวนะครับผมขอไปประชุมต่อ คุณเพน เชิญคุณไปทานข้าวกับพวกที่นัดไว้แล้วกันผมขอตัว
ไม่ได้นะ ทุกคนก็รอพบคุณอยู่
ผมขอตัวแล้วกัน ขอโทษ
ตายแล้ว ช้างเท้าหลัง ท่าทางจะไม่เดินตามช้างเท้าหน้าซะละ ก็มันจริงอะ
คุณปริยากมลคุณเนี่ยไม่มีมารยาทเลยนะ ไม่ทราบว่าไปเล่าเรียนมาจากไหน แต่ก็คงไม่มากหรอก เพราะว่ามารยาทสังคมของคุณอะไม่มีเลย
ตรงไหนคะ
กรุณาออกไปจากที่นี่ซะ ฉันจะทำงาน
แล้วที่คุณพูดแบบนี้ มันมีมารยาทมากเลยเหรอคะ
ไม่มีหรอกค่ะ แต่สำหรับคนอย่างคุณน่ะ มันไม่จำเป็นหรอกค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเพ็ญพัก
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง